สวัสดีทุกคนนะครับ พบกันเช่นเคยกับผมแมนโกศินทร์ครับ ทางเพจ Player Number เท็น นะครับ ทาง ไลน์ at at Sport News แล้วก็ทาง Channel One Man Show ที วี ครับ ใครเข้ามาฟังคลิปนี้ ชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์และกด Subscribe นะครับ ฝากกดไลค์ด้วยนะฮะ วันนี้เรื่องฟุตบอลไทยครับมีข้อมูลมาเพียบเลยนะครับ ผมก็ขอเล่าเรื่องดีๆก่อนละกันนะครับสำหรับแฟนๆของ บี จี ปทุมยูไนเต็ดครับ ผมได้รับข้อมูลมาจากสโมสรหนึ่งที่เขาไปพูดคุยเพื่อจะขอยืมตัวโตติไปร่วมทีมในไทยลีกนะครับ แต่ว่า บี จี ปทุมเนี่ยนะฮะก็ตอบกลับมาว่าจะไม่ปล่อยโตติครับอ่าก็คือจะเก็บโตติไว้เล่นในฟุตบอลถ้วย เอฟ เอ ครับนั่นหมายความว่าดิโอโก ดิซานโตในการเดินทางมาเล่นกับ บี จี ในช่วงเลขสองก็คงจะเล่นเฉพาะเกมไทยลีกและก็ เอ เอฟ ซี Champions League ซึ่งจะเริ่มฤดูกาลใหม่ในช่วงต้นปีหน้านะครับ ส่วนวิกเตอร์ การ์โซกับอันเดร ตุนเยสได้ลงเล่นไปแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นก็จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงในรอบ แปด ทีมสุดท้ายนะครับ ก็จะใช้โตติ การ์โดโซ แล้วก็ตุนเยส สาม คนนี้ต่อไปนะครับ อ่าก็ถือว่าเป็นสิ่งดีๆเลยเพราะว่าแฟนบอล บี จี น่าจะอยากเห็นโตติได้ร่วมชูถ้วยแชมป์ไทยลีกฤดูกาลแรกในประวัติศาสตร์ของ บี จี ปทุมด้วยนะครับอันนี้น่าจะเป็นเหตุผลหนึ่งนะฮะที่ทำให้โตติเนี่ยได้อยู่ต่อนะครับ เพราะว่าเขาก็มีความภักดีมี loyalty กับสโมสรสโมสรนักเตะในทีมทุกคนก็รักโตติมากๆนะครับ ทีมอื่นก็อยากได้นักเตะทีมอื่นก็อยากได้โตติไปร่วมทีม แต่ว่าเข้าใจความคิดตรงนี้เลยของ บี จี ครับก็ชื่นชมนะฮะว่าเก็บนักเตะที่มีส่วนร่วมกับทีมมาหลายปีครับเพื่อจะได้สำเร็จประสบความสำเร็จไปด้วยกันนะครับส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะฮะอันนี้อาจจะเป็นเรื่องไม่ดีแล้วก็ผมคงจะไม่บอกชื่อว่าเป็นใครนะครับเพราะว่ามันไม่เป็นผลดีหรอกนะครับแต่ว่าจะมาเล่าสู่กันฟังคือผมได้รับข้อมูลมาจากนักเตะบราซิลคนหนึ่งนะครับที่ไม่ได้อยู่ทีมเดียวกับคู่กรณีคือประเด็นเนี่ยมีนักเตะบราซิลกองหน้านะครับเป็นตัวรุกสองคนเลยนะฮะในทีมเดียวกันนะครับหลังจากที่ลงเล่นประสานงานกันมาก็ปรากฏว่ามีเหตุวิวาทกันนะครับก็มีต่อว่ากันที่ไม่จ่ายบอลให้หวงบอลเกินไปต่อว่ากันไปต่อว่ากันมาก็ลงไม้ลงมือชกต่อยกันเลยครับ <laughs> นะฮะแล้วก็เนื่องจากว่าหนึ่งคนเนี่ยก็มีทีมอื่นนะครับในไทยลีกเสนอเข้ามาอีกคนนึงเนี่ยต่อสัญญาไปแล้วก็เลยจะต้องมีคนนึงออกไปครับถึงจะเคลียร์กันได้แบบผู้ชายผู้ชายทะเลาะกันก็ดีกันได้ก็ตามเนี่ยแต่ว่าจะมีคนหนึ่งออกนะครับก็มีคนทายกันมาหลายคนเลยนะฮะผมก็จะขอพูดในส่วนที่คนไทยมาว่าไม่ใช่แล้วกันก็คือคนไทยเมืองทองเชียงรายระยองเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่ใช่แต่ว่าขอพูดแค่นี้มากไปกว่านี้ไม่ได้ปล่อยให้มันผ่านไปแล้วกันนะครับไม่ต้องไป พูดแล้วว่าเป็นใครนะครับมันก็เป็นแค่เรื่องหนึ่งแต่ว่าที่แน่ๆคือมีคนหนึ่งต้องย้ายทีมนะครับแล้วก็เสริมอีกเรื่องหนึ่งนะฮะตอนนี้เนี่ยมีนักเตะ เดี๋ยวรอติดตามดูแล้วกันอีกทีมหนึ่งนะครับที่มีนักเตะบราซิลในทีมเหมือนกัน มีอยู่คนหนึ่งบอกกับสโมสรครับว่าจะกลับบ้านนะครับพาครอบครัวซึ่งอยู่เมืองไทยเนี่ยกลับบราซิลเพราะว่าคิดถึงบ้าน นะฮะแต่ว่าทางสโมสรไปสืบทราบมาว่า มีการไปพูดคุยเจรจากับสโมสรอื่น นะฮะนักเตะคนนี้ไม่ต่อสัญญากับทีมปัจจุบันนะครับเขาก็เลยยังยื้อๆกันอยู่แต่ว่าทีมที่ผมบอกเนี่ยในไทยลีกเนี่ยนะครับเขาก็เดินหน้าหานักเตะใหม่มาแล้วนะครับ แต่เขาก็จะมีความรู้สึกแบบ ทำไมไม่พูดกันตามตรงนะครับว่าจะย้ายทีมบอกทำไมว่าจะกลับบราซิลแต่ว่าตัวเองเนี่ยไปคุยกับทีมอื่นมีตัวแทนไปคุยให้แล้วนะครับ ก็สนุกดีฮะช่วงตลาดนักเตะก็มีหลายๆเรื่องเกิดขึ้นนะครับอ่ะวันนี้ก็คงจะ ฝากกันประมาณนี้นะครับสรุปกันอีกรอบหนึ่งก็คือโตติอยู่บีจีปทุมต่อ แต่ก็อย่าเพิ่ง มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเพราะว่าตลาดนักเตะยังไม่เปิดนะเปิดยี่สิบสาม ธันวาคมนะครับถึงห้ามกราคมเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนการตัดสินใจเปลี่ยนแปลงอะไรมันยังเกิดขึ้นได้ อ่าก็อันนี้ก็เป็นเบื้องต้นที่ได้ข้อมูลมาว่า บี จี ไม่ปล่อยส่วนนักเตะบราซิลต่อยกันเนี่ยเอาเป็นว่ามีคนหนึ่งย้ายออกนะครับแล้วก็มีทีมติดต่ออยู่ยังไม่ได้บรรลุข้อตกลงนะฮะส่วนบราซิลคนที่อ้างว่าจะกลับบ้านเนี่ยอายุเยอะแล้วนะสามสิบกว่าแล้วนะครับแต่ก็กำลังจะไปเล่นกับทีมอื่น นะครับเหมือนกันอ่ะก็ติดตามกันได้ทุกวันครับทาง Channel One Man Show ที วี นะครับฟังจบแล้วกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ด้วยครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะฮะวันนี้ผมแมนโกศินทร์ไปแล้วครับสวัสดีครับ